สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับตูนอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้ตูนก็จะมาพูดถึงเรื่องสปสช.เยียวยา อาการแพ้วัคซีน ป้องกันโควิดเข็ม 2 จากกรณีนักเรียนหญิงวัย 16 ปี เสียชีวิตหลังเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลกลางดึกหลังจากรับวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่ 2 ด้วยอาการท้องเสีย อาเจียนหนัก หายใจติดขัด ร่างกายอ่อนแรง โดยแพทย์ได้ทำการสอดท่อใส่เครื่องช่วยหายใจ การตรวจเบื้องต้นพบน้ำตาลในเลือดสูงถึง 400 เลือดมีค่าเป็นกรดและหัวใจเต้นผิดจังหวะ จากการเสียชีวิตได้ระบุในใบมรณบัตรว่าสาเหตุจากมีลิ่มเลือดอุดตันในปอดทั้งสองข้าง การจ่ายเงินช่วยเหลือในเบื้องต้นกรณีผู้รับบริการได้รับความเสียหายจากการรับวัคซีนโควิด-19 หลักเกณฑ์การพิจารณาแบ่งเป็น 3 ระดับ คือระดับ 1 มีอาการป่วยต้องรักษาอย่างต่อเนื่องจ่ายไม่เกิน 100,000 บาท ระดับ 2 เกิดความเสียหายถึงขั้นสูญเสียอวัยวะหรือพิการจนมีผลต่อการดำรงชีวิตจ่ายไม่เกิน 2.4 แสนบาท และระดับที่ 3 กรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรจ่ายไม่เกิน 400,000 บาท ซึ่งหลักในการจ่ายเงินเยียวยาเบื้องต้นแก่ผู้ได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนโควิด-19 ของสปสช.นั้นไม่ใช่การพิสูจน์ถูกผิดหรือชี้ชัดว่าเป็นผลที่เกิดจากการฉีดวัคซีนแต่อย่างใด แต่เป็นการเยียวยาเพื่อลดผลกระทบที่เกิดแก่ประชาชนเมื่อมีอาการไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น ผู้ได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนโควิด-19 สามารถยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นใน 3 จุดได้แก่หน่วยบริการที่ไปรับการฉีดหรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือสปสช.เขตพื้นที่หลังจากได้รับคำร้องแล้วจะมีคณะอนุกรรมการในระดับเขตเป็นผู้พิจารณาว่าจะจ่ายเงินเยียวยาหรือไม่และจ่ายเป็นจำนวนเงินเท่าใด ตามหลักฐานของการแพทย์และระดับความหนักเบาของอาการไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นเมื่อมีผู้มายื่นคำร้องแล้ว คณะอนุกรรมการระดับเขตพื้นที่จะเร่งพิจารณาให้แล้วเสร็จโดยเร็ว ซึ่งในกรณีที่ผู้ยื่นคำร้องไม่เห็นด้วยกับผลการวินิจฉัย ก็มีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ต่อเลขาธิการของสปสช.ได้ภายใน 30 วันนับตั้งแต่วันที่ทราบผลการวินิจฉัย